เขาบอกเวลาเมสซี่ไปฟาวล์กรรมการไม่เป่า เวลาเมสซี่โดนแตะเบาๆแล้วเมสซี่บอกกรรมการฟาวล์กรรมการก็ฟาวล์คือหลายคนเชื่อว่าการที่มีอิทธิพลหุ้นส่วนของทีมเป็นเดวิด Beckham และทีมมีอดีตผู้เล่นของบาร์ซ่าทำให้เหมือนกับว่าไมอามี่ได้รับสิทธิพิเศษเป็นอภิสิทธิชน สวัสดีครับ ปกติเนี่ยเวลาคุณคิดถึงเดวิด Beckham แล้วก็ลีโอเมสซี่เป็นสองคนที่เรียกได้ว่า หาคนไม่ชอบยากมากนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบสู้หรือว่าทำตัวแบบ เวอร์วังอลังอะแต่พี่น้องฮะมีช็อตช็อตหนึ่งซึ่งทำให้การร่วมงานของ Beckham แล้วก็เมสซี่เริ่มมีคนยี้มีช็อตช็อตหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเวลาคุณเอา Beckham กับเมสซี่มารวมกันไม่น่าจะมีใครที่ไม่ชอบแต่มาครั้งนี้ช็อตช็อตเดียวทำให้หลายคนต้องบอกว่าสมน้ำหน้าที่ทีมของ Beckham แล้วก็เมสซี่ตกรอบอย่างช็อกโลกในลีกที่แปลกที่สุดในโลก ผมกำลังพูดถึงลีกที่ America ฮะ คือปกติเนี่ยเวลาฟุตบอลลีกจะมีเพียงแค่หนึ่งแชมป์ถูกไหมครับ คือแข่งกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงจบฤดูกาล แต่ที่ America จะมีสองแชมป์ฮะ คือ แต่ละทีมจะต้องแข่งกัน สามสิบสี่ นัดในฤดูกาลปกติ หรือว่า regular season ใครก็ตามที่มีสถิติดีที่สุด ก็จะได้เขาเรียกว่าถ้วยเล็กอะจริงๆเขาเรียกว่า Shield ที่แปลว่าโล่ Supporters Shield ก็เหมือนกับโล่ขวัญใจมหาชนนะครับ ซึ่งปีนี้ทีมนกชมพู ซึ่ง Beckham เป็นหุ้นแล้วก็เมสซี่เป็นกองหน้าเนี่ย ก็ จัดไปนะฮะ หลังจากสร้างทีมมาเพียงแค่ ห้า ปี ต้องบอกว่านกกระสาเลือดบาร์ซ่าได้แชมป์ลีกเป็นครั้งแรกนะฮะ เพราะว่ามีสถิติในฤดูกาลปกติดีที่สุดครับ แต่แชมป์ที่สำคัญกว่าเขาเรียกว่าถ้วย เอ็ม แอล เอส Cup นะฮะ Major League Soccer Cup ก็คือ สิบหก ทีมที่มีอันดับดีที่สุดเนี่ย ก็จะนำมาแข่งกันแบบน็อกเอาท์แพ้แล้วตกรอบเลย หรือว่าเหมือนกับบอลโลกอ่ะ สิบหก ทีมเหลือ แปด แปด เหลือ สี่ สี่ เหลือ สอง ซึ่งในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยไมอามี่แชมป์ในฤดูกาลปกติ หรือว่าแชมป์โลกเนี่ยนะฮะนำโดยก๊วนบาร์เซโลนาในวันวานบาร์ซ่าวันวาน เพราะว่าแบ็กซ้ายมีจอร์ดี้อัลบากลางเน้นรับมีเซร์คิโอบุสเกต กองหน้าก็มีหลุยส์ซัวเรส แล้วก็ลีโอเมสซี่ ส่วนโค้ชเจราโดมาร์ติโน ก็นี่แหละฮะห้าคนที่เคยอยู่บาร์ซ่านะครับ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไมอามี่เจอกับเหยี่ยวแอตแลนตาในชุดดำแดง ซึ่งเป็นทีมที่อันดับแย่ที่สุดในรอบ สิบหก ทีมนี้ ซึ่งหลายคนก็บอกโอ้ย หมูไมอามี่จัดไปแน่นอน แต่เหลือ ยี่สิบหก นาทีสุดท้ายจะหมดเวลา ปรากฏว่าไมอามี่ตามอยู่หนึ่งต่อสองแล้วเป็นไมอามี่ชุดพิงค์ลุยขึ้นมาแล้วเมสซี่จัดไปไล่มา สองสอง ครับแต่จังหวะต่อมาเนี่ยแหละฮะเป็นจังหวะที่สำคัญเป็นจังหวะที่เราจะต้องมาถกกันก็คือเมสซี่พยายามจะไปเอาบอลมาเพื่อจะมาเขี่ยคือโมเมนตัมมันมาแล้วนะฮะแต่โกของเหยี่ยวแอตแลนตาแบรดกูซานก็พยายามจะถ่วงเวลาพยายามจะกกบอลในอ้อมกอดเพื่อซื้อเวลาแต่เมสซี่ชนจนบอลหลุดก็ไม่น่าเกลียดเห็นกันบ่อย ไม่ได้มีการปะกันอย่างซึ่งหน้าแต่เดี๋ยวดูเบอร์แปดครับลีโอแคมปาน่าผลักโกจากด้านหลังนะฮะอันนี้ไม่มีน้ำใจนักกีฬาแถมหลุยส์ซัวเรสก็เข้ามาเย้ยหยันนี่คือกฎฟุตบอลที่หลายคนคาใจคือมันคือมันผิดกันหมดเลยฮะโกก็ไปผิดที่ไปกักบอลเมสซี่ก็ผิดที่ไปชนนอกเกมคัมปาน่านี่น่าเกลียดเลยนะฮะแอบแทงข้างหลังส่วนซัวเรสก็ไร้น้ำใจหลังจากโกล้มไปก็เข้าไปถากถางแล้วก็เย้ยหยัน ก็เดือดแล้วครับโกก็คงจะไปบ่นกับกรรมการว่าเขากับเมสซี่ล่อกันนอกเกมนิดหน่อยต่างคนต่างไม่ติดใจอะไรแต่เบอร์แปดคัมปาน่าทั้งผลักจากข้างหลังและหลุยส์ซัวเรสชี้หน้าเย้ยหยันซึ่ง ในกรณีแบบนี้ก็เห็นหลายครั้งนะฮะว่าจะต้องเป็นใบเหลืองแต่ปรากฏว่าทั้งคนผลักแล้วก็คนเย้ยเนี่ยไม่มีใครโดนใบเหลืองเลย สุดท้ายเหมือนฟ้ามีตาฮะก่อนจบเกมสิบห้านาทีเสมอกันอยู่ สองสอง ไมอามี่เจ็บนะครับแล้วก็ไมอามี่เนี่ย นอนยาวเหมือนกับไม่กะหวังจะเล่นน่ะหวังจะใช้ชื่อเสียงเป็นทีมที่ Beckham มีหุ้นความดังของเมสซี่กดดันให้กรรมการต้องหยุดเกมแต่กรรมการปล่อยครับและแอตแลนตาก็บอกตราบใดกรรมการไม่ได้เป่าก็เล่นต่อไปและแอตแลนตาชุดแดงดำเหาะจัดไปบุกมาชนะไมอามี่สามต่อสองครับปรากฏว่าทีมที่เดวิด Beckham มีหุ้นแล้วก็มีลีโอเมสซี่ รวมไปถึงโค้ชบวกผู้เล่นจากบาร์ซ่าถึงห้าคนซึ่งมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ลีกโล่เล็กในฤดูกาลปกติกลับตกรอบแปดทีมสุดท้ายพลาดการลุ้นแชมป์ลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ America นะครับแล้วก็เป็นประเด็นถึงขนาดหลังเกมเนี่ยโกของแอตแลนตาไปพูดอะไรกับ ผู้บริหารของไมอามี่นะฮะ ก็สิ่งที่แฟนบอลหลายคนสะใจเขาบอกว่าถ้าเกิดดูกันเล็กๆตอนนี้มีกลุ่มคนที่ America เนี่ยได้ไปรวบรวมคลิปครับเขาบอกเวลาเมสซี่ไปฟาวกรรมการไม่เป่าเวลาเมสซี่โดนแตะเบาๆแล้วเมสซี่บอกกรรมการฟาวกรรมการก็ฟาวคือหลายคนเชื่อว่าการที่มีอิทธิพลหุ้นส่วนของทีมเป็นเดวิด Beckham แล้วทีมมีอดีตผู้เล่นของบาร์ซ่ารวมไปถึงสตาฟเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยโอ้โหเลยห้าคนเนี่ยทำให้เหมือนกับว่าไมอามี่ได้รับสิทธิพิเศษเป็นอภิสิทธิชนดังนั้นจากพฤติกรรมที่ได้เปรียบอยู่แล้วกรรมการค่อนข้างจะเห็นใจอยู่แล้วไอการที่ทั้งไปผลักไอการที่ทั้งไปเย้ยหยันเนี่ย ก็ทำให้หลายคนรู้สึกสะใจ ที่ทางด้านของไมอามี่ตกรอบแต่จริงๆแล้วแชมป์จัดไปคิดว่าเปลี่ยนกฎข้อเดียวคือเวลาบอลมันเข้าอ่ะเวลามันหยุดไปแล้วโกไม่มีเหตุผลจะไปกักบอลแล้วก็ซีนที่ผมว่าน่าเกลียดและหลายคนเซ็งที่สุดก็คือยิงเข้าแล้วมันจะมาแย่งบอลกันจะแย่งทำไมในเมื่อตราบใดก็ตามบอลมันยังไม่เขี่ยเวลามันก็ไม่เดินดังนั้นถ้าเกิดทำออกกฎง่ายๆก็คือถ้าเกิด โก รั้งบอลใบเหลือง จบ ก็แค่นั้นแหละฮะ เรื่องทั้งเรื่องทำให้คนทะเลาะกันเรื่องทั้งเรื่องเป็นดราม่าอาจเป็นเพราะว่ากฎ ไม่อัปเดต หลายคนบอกว่ากฎมันศักดิ์สิทธิ์แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสิงคโปร์บอกว่ากฎต้องเปลี่ยนทุกปีเพราะทุกปีจะมี innovation มีอะไรใหม่ๆดังนั้นกฎต้องอัปเดตฟุตบอลก็เช่นกันแทนที่จะได้ชมความสวยงามของกีฬา กลับต้องมาดูการผลักการเย้ยหยัน ใช่ป่ะ สองวันเจอกันแชมป์จัดไป ใจ เจอรี่ พี่น้องครับช่องหลักในการติดตามแชมป์จัดไปใจเจอรี่อยู่ที่นี่ฝาก ไลค์ แชร์ Subscribe และดิ่งบนด้วย Crush ใครติดตามช่องแชมป์จัดไปรุ่งแอนรวยกว่าเดิม sure